ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับมื้อนี้แอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทาง อาจารย์ลับกับท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ตัวเลขแนวทางแอดมาแต่ว่าแอดบ่ได้เอาลงเพราะว่ามึงซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ เข้าเก้าสามตรงๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าเก้าสามตรงๆงวดนี้แอดก็เลยจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเฮารู้จักนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ตัวเลขแนวทางมันบ่หลายตัวแล้วก็ล่างอย่างเดียว มื้ออื่นพี่น้องสิได้มีเฮไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทาง ของอาจารย์ลับนี่ บ่ธรรมดาเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่ธรรมดานะคะ งวดที่แล้วหลายท่านหลายคน ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นที่เป็นแฟนคลับเพิ่น ได้นำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้แพร่กระจายออกหลายเนาะค่ะเนาะ สำหรับช่อง YouTube ก็มีแต่ช่องเจนางคนเดียวนะคะที่ได้มานะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ถือว่าเป็นผู้โชคดี ที่เขามาติดตามตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาในช่องเจนางเนาะค่ะเนาะ ไปเมืองนำกันกับท่านผู้ชมค่ะอาจารย์ลับสิให้ตัวใด ล่าง เท่านั้นไม่ต้องกลับพร้อม ล่างบ่ต้องกลับกับท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปเมืองนำกัน ถ่ายคลิปอาจจะเป็นสรุปตัวเลขแนวทางหลายๆสำนักลงท่านผู้ชมได้เมืองได้ชมนำพร้อมเนาะค่ะเนาะไปเมืองนำกันกับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางอาจารย์ลับล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ ล่างไม่ต้องกลับนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาไปชมด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะมาเมืองตัวเลขแนวทางของอาจารย์ลับนำกันเนาะค่ะเนาะ เอ่ออาจารย์ลับ งวดที่แล้วนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดที่แล้วอาจารย์ลับเพิ่นให้ เอ่อเลขมามีแปดชุดเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเน้นล่างไม่ต้องกลับนะคะ มีเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าสาม สามห้าสามหก สามเจ็ดสามสาม มีแค่นี้ แล้วก็เพิ่นบอกว่าเน้นล่างไม่ต้องกลับนะคะตัวเลขที่ออก ตัวเลขที่ออกผลปรากฏว่าเลขที่ออกคือสามสามเก้า กับเก้าสาม มึงดูท่านผู้ชม เก้าสามตรงๆนะคะ แอดก็เลยเอามาให้ฝากท่านผู้ชมนำพร้อมว่าถ้าแม่นๆอีหลี งวดนี้ถ้ามีโชค ก็สิได้มีเฮต่อไปและมีเงินเอ่อทำบุญมีเงิน ต่อยอดต่อไปเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางที่แอดเอามานี่ เป็นตัวเลขแนวทางที่ เอ่อมีที่มาพอสมควรบ่แม่นว่า เลขบ่เข้าเรามาเนาะค่ะเนาะ แต่ละท่านแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักเพิ่นเอามานี่ต้องต้องเบิ่งซะก่อนว่าตัวเลขเพิ่นมาเพิ่นเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ อันนี้เพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแต่ว่างวดที่แล้ว เพิ่นส่งมาให้แอดแอดก็เบิ่งซะก่อน ปรากฏว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นเข้าอีหลีท่านผู้ชมเข้าจังๆพร้อม นะคะเข้าจังๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ คือเก้าสามเข้าล่างเข้าล่างสมที่เพิ่นเว้าอีหลีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าล่างไม่ต้องกลับนะคะ ล่างไม่ต้องกลับกับเขาอีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเมืองนำกันว่างวดนี้ เพิ่นให้ตัวใดมาแน่เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้ตัวใดมาแน่ท่านผู้ชมจะได้ไปเฮ็ดการบ้าน จะได้ไป พิจารณาก่อนเฮ็ดการบ้านก่อน ไปวิเคราะห์ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า ผู้ใดมักเสี่ยงมักฝันก็มาแลงเอาไปฝันซะก่อนมื้ออื่นสองทุ่มครึ่ง เฮาจะมีเฮไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะเอาท่านผู้ชมค่ะไปเมืองนำกันค่ะไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของ อาจารย์ลับ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ แคปหน้าจอเลย โอเค เอาแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางอาจารย์ลับลาวพัฒนาของวันที่สิบ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก แอดจะให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน มีเงินใส่ในชีวิตประจำวันจันทร์พุธศุกร์ก็ยังไข่ได้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่บ่มี ทุนหลาย ก็สามารถที่สิจับตัวสมมุติว่าตัวละห้าบาท ห้าสี่ยี่สิบเบิดสี่สิบบาท เบิดสี่สิบบาท ค่ะท่านผู้ชมค่ะเบิดสี่สิบบาทท่านผู้ชมก็คุ้มแล้ว นะคะ สำหรับท่านที่มีทุน ท่านก็จัดไปแต่ว่าทำบุญ เพื่อแอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้มันหนุนกันให้มันเกื้อหนุนกันสมมุติว่า เอ่อบุญเกื้อหนุนกันแอดเอาตัวเลขตัวได้มากกับแม่นจังซี่นะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลกันเนาะค่ะเนาะ สายมูสายบ่มูก็ต้องดูแลกันนะคะ ตัวเลขอาจารย์ลับงวดนี้ แปดแปดมีหลักแปดกับหลักห้างวดก่อนมีหลักเก้ากับหลักสาม งวดนี้มีหลักแปดกับหลักห้า มีแปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์แปดหก ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหกมีแค่นี้ ท่านผู้ชมพิจารณาเลยนะคะ พิจารณาตัดสินใจเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางที่แอดเอามา ก็ว่ามันคักอยู่ท่านผู้ชมกับพิจารณา คักๆก็แล้วกันหรือสิจัดเลยนะคะสำหรับหลายคนว่าเจนางงบหน่อยนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งบหน่อยท่านผู้ชมจัดนี่เลยล่างอย่างเดียว บ่ต้องกลับพร้อม นะคะล่างอย่างเดียวบ่ต้องกลับพร้อม ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนะคะ จัดไปเลย แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แอดอาจจะแถมนั่งก็ได้ตัวแถมคือหยัง ตัวเลขแนวทางของปู ศูนย์เจ็ดว่าท่านนี่ปล่อยเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางของปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดบอกว่า วิ่งบนที่หนึ่ง มีสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่สองเจ็ดสองศูนย์สอง ล่างเก้า มีห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง กัน หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดนะคะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ ปูศูนย์เจ็ดนะคะ ตัวเลขแนวทางปูศูนย์เจ็ด งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเก้าสามเนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเก้าสามของพ่อพุ่มลงไปแล้ว ของ เอฟ ซี ขอนแก่นก็ลง ของ เอฟ ซี ขอนแก่นลงแล้วเนาะ เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอของ เอฟ ซี ขอนแก่นก็ของเจนางอันนี้ แคปหน้าจอเลยค่ะ ของเจนางงวดที่แล้ว สามเก่าบ่ได้เอาลงแต่ว่าอยู่ในอยู่ในตัวที่คำนวณแอดมีเนาะค่ะเนาะนี่เดี๋ยวท่านผู้ชมสิว่าออกแล้วจะมาเว้านี่ค่ะสามเก้ามี แต่ว่าแอดคัดออกมา มันก็เลย บ่มีสามเก้ามีแต่สามคูณสิบเก้าเอางวดนี้บ่ได้คัดงวดนี้เอาให้เต็มเต็มเลยท่านผู้ชมพิจารณาเมือง หลักร้อย หลักร้อยแปดเก้าศูนย์หกนะคะหลักร้อยแปดเก้าศูนย์หก หลักร้อย ท่านผู้ชมพิจารณาอีกเทื่อหนึ่ง แปดเก้าศูนย์หกหลักร้อย ค่ะแคปหน้าจอแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ เอฟ ซี เอ่อขอนแก่นเพิ่นบอกว่าเป็นชุดแก้มือ ชุดแก้มือว่าซั่นท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอไปพิจารณาเหตุการณ์บ้านมื้อสองทุ่มครึ่งให้มีมีเฮไปนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่บนกับล่างอะไรอยู่นี่นี่ แต่ว่า ถ้าถ้าของเอ่อ อาจารย์รับ มีบ่อ้าวมันตรงกับของอาจารย์รับอยู่ด้วยนี่ นี่ ตรงกับของอาจารย์รับห้าศูนย์ศูนย์ห้า ห้าเก้าบ่มี ตรงกับของอาจารย์รับตัวนี้นะคะนี่ตรงกับของอาจารย์รับตัวนี้ เราท่านผู้ชมพิจารณามืออีกเทื่อหนึ่ง ของแอดตรงกับของอาจารย์รับตัวนี้ นี่ นี่ตรงกับของอาจารย์รับ แปดศูนย์แปดหก ของพ่อพุ่มตรงกับของอาจารย์รับคือหาเก่า ของพ่อพงตรงกับของอาจารย์รับคือหาเก่า ของเจนางตรงคือหาหก เอาท่านผู้ชมขาทั้งนี้ทั้งนั้นท่านผู้ชมพิจารณาวิเคราะห์อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แอดหามาให้ ท่านผู้ชมว่าดีๆคักๆแล้วหามาให้คักแล้วท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนเจอแต่สิ่งดีๆมีโชคเดินทางไปไสคอยเดินทางปลอดภัยไร้กังวล เหยียบแผ่นดินใดคอยเป็นแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทองแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์เกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ